เฮียวาย4ตัวมึงไม่มีลายอะไรวะเนี่ย พอมันไปสูงๆอ่ะคูณแม่งอย่างกระเต่าเดินมานี่ของมันต้องตัน เอ้ยเอาอยู่ปล่อยไหลชิวดิลุย โอ้ยรอดตัว เฮ้ยมาแล้วว่ะท่านผู้ชมเบ็ด6ว่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวน หรือแนะนำให้เล่นการพนันก่อนรับชม อาแคมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิงและคลิปสนุกๆนะครับ
เปิดมาเบ็ด10ก็1,500โชว์ไปเลยดิ ปิดท้ายเอ็กเวมาโอ้โหเอ็กเวไม่ไหวแล้วว่ะเอ็กเวเจ๊งไปแล้วว่ะเล่นเจ๊งไปแล้ว เอ็กเวแคมเล่นเจ๊งไปแล้วดิ ตอนแรกเงินก็เหลืออยู่20,000กว่า 24,000 22,000เจอเอ็กเวเข้าไปเหลือแค่นี้ น้ำตาจะไหล เอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ไอ้หนู26หรือ22ดีครับ26หรือ22ถ้ากดไลค์เล่นให้คุณเปียวดูหน่อยเล่นอะไรอ่ะ อยากจะอยู่ในใจฉัน รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง26ไปเลยครับเลขสวยผมกลัวมันดำอ่ะดิ แม่งชอบเหลี่ยมด้วยอุ้ยใจแวบ ไปครับผมเล่นไปแล้วไปแล้วหนีแล้วไปให้สุดใจเย็นคุณเพชร เมอร์ลินมันแข็งโป๊กอยู่นะเกมนี้ยอมความแข็งแกร่ง
Darkness repealed.
อาตีเน็ตพังนะทุกคนน่าจะไม่ได้มา
Nights blacken.
ไปดิ155 บาท แบบนี้ผมไม่ชอบเลยไปสุ่มเล่นแมมมอสสุ่มมาได้มา6ที่จะสุ่มก็เลยกลัวขาดทุนต้องสุ่มต่อลงดำเลยอะแคมปกติครับ ทำตัวให้ชิน ผมก็ซีโบซีเบเหมือนกันครับ
Illuminate the mind.
โหมันเข้ายากเหมือนกัน อะไรวะ
Electric Blaze.
เฮ้ยมาดิ700บาท นี่ขนาดวาย3ตัว อาโคยสวัสดีครับพี่ตีฮีท เปิดก่อนได้ปูดอ่ะ เคยเห็นไหม มีคนแจก500,000 500,000อะไรวะ โอ้โหได้อยู่มั้งอาแคมท้ายพายุลมมาบุ๋ง ติดพันโอ้ ได้อยู่มั้ง ลายแม่งไม่ยาวเลย อยากเห็นแม็กวิน อยากเห็นแม็กวินเหรอ ยากอยู่ ยากอยู่
Darkness repeal.
อ๋อยท้องเสียว่ะกลัวที่ไหน ท้องเสียว่ะ เจ๋ง มาดี มาดีเอาดีเอาดีเอาดี อาจารย์แคมเข้าฟรีดีจังเล่นของปะเนี่ยโอ้โหตอนวันที่อาแคมหมดเนี่ย ไม่เห็นมีใครบอกอาแคมเล่นของบ้างเลย ของให้หมดอะ
Light sparkle.
แม็กเวย์มันจ่ายไม่จ่าย ก็อีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยแต่จริงๆก็ คูณ20ว่ะ เอาทองเอาซ่อมสีทองเสีย นี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย อ่ะไปเบ็ดเจ็ดดิ อยากเหยียดยับอ่ะ
You must be brave.
อยากเหยียดยับอ่ะ อยากจะอยู่ในใจฉัน ผมว่าแล้วเบ็ด6ตกกระปี้เอ้ย เบ็ด6 900 บาท
You must be brave.
ต้องตันเว้ยต้องตันเว้ย อยากเห็นอาแคมเล่น Power of Thor ค่าย PP เล่นไปแล้ว Power of Thor อาแคมเล่นไปแล้วนะครับ มานี่ของมันต้องตัน เอ้ยเอาอยู่ปล่อยไหลชิวดิ ลุย โอ้ยรอดตัว เฮ้ยมาแล้วว่ะท่านผู้ชมเบ็ด6ว่ะ สุดยอดสุดต่อสุดพอ ติงติงติงตั้งตั้งติงตั้งติงติงติงตั้งตั้งตั้ง โอ้ยหวานเจี๊ยบเปิดก่อนได้ปูดว่ะท่านผู้ชม โอ้โห มาดิ มาอีกหนึ่งชุดไอ้หนู มาอีกหนึ่งชุดไอ้หนู โอ้โหวาย3ตัวมึงไม่เข้า
Illuminate the mind.
เอาแจ็คมาอยู่นะ แจ็คมาอยู่นะแจ็คดอสัน
Electric place.
โอ้โหมาดิ114 บาท จะเล่นของโอ้ยเมื่อกี้เล่นของอะไรอะเมื่อกี้ก็โดนดำไปหนึ่งทีนะ เฮียวาย4ตัวมึงไม่มีลายอะไรวะเนี่ย
Lightning strike.
โอ้พอแบบ พอมันไปสูงๆอ่ะคูณแม่งอย่างกระเต่าเดิน โอ้ 1,300พูดไม่ได้นะพูดมันมาเลยนะ เวลาตันไม่ค่อยแจก พูดปุ๊บมันมาให้เลย โดนเหลี่ยมแล้วคุณพงเทพบอก พูดปุ๊บมันมาให้ผมเลยว่ะท่านผู้ชมผมต้องทำไงเนี่ย โอ้โหไม่เก้า
The darkness repeal.
อยากจะอยู่ในใจฉัน บ่นหน่อยแตกเสยเหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงจากผมอะ ไม่ลงว่ะ คุณกิติพงศ์บอกโดนแล้วอะแคมเอ้ยโดนอะไรอะโดนอะไรอะโดนอะไร แต่ตันแม่งเหนื่อยจัด โอ้ my god แล้วคิดว่าโดนหรือเปล่าล่ะ คิดว่าโดนไหม แบบนี้ยังเรียกว่าโดนเปล่า bet 300เฮ้ยผมไม่ใช่เศรษฐีดูไบนะเว้ยเล่น bet 300อะ เล่น bet 100ยังเหนื่อยเลย bet 20 30ยังเหนื่อยเลย แต่แคมเอาเยอะไง ผมบอกเลยผมเอาหมดไม่สนลูกใคร 6,753 บาทครับ bet 6 บาท คิวหนึ่งตัวไหม คิวหนึ่งตัวไหมไอ้หนู10มาวะอย่างนี้คิวต้องมาแล้ว อย่างนี้คิวต้องมาแล้วคิวต้องมาแล้ว 9,000 เอาอยู่เอาเยอะ
Illuminate the mind.
บอกแล้วท้ายอายุลมบ้าหมู เซนเซชั่นแนลครับผม 9,200 เฮ้ย bet 6 บาทได้มา 9,200 กูฟื้นเลย กูฟื้นเลยไอ้หนู ไม่มีลาย จบละ อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ แล้วมึงไปเสกอะไรตรงนั้นนะ อยากเห็นอะไรวะ เป็นไง bet 8 บาทหัวแคม ตึงพอไหม ตึงพอไหม เฮ้ยอะไรอะแม็กเวคืออะไรอะ อะไรวะ เอ้าแม็กเว
Vô nhà thương, vô nhà anh đến thương.
แม็กเวของไอแคมนั้นมันตึงจังอะ นี่ไงแม็กเวมายัง ไม่แม็กวิน เรียกว่าแม็กเวครับ bet 6 บาทได้มา 12,000ไหม แบบนี้เขาเรียกว่า 12,000ไหม เฮ้ยแบบนี้เขาเรียกว่า bet 6 บาทได้มา 12,000หรือเปล่าวะ ไม่แม็กดิ แบบนี้เขาเรียกว่า ของแท้ป่ะวะ อ๋อแม็กเวคือช่องเล็กจะมาทุกช่องจริงๆแม่งหน้าไหลต่อนะ จริงๆแม่งหน้าไหลต่อนะเนี่ย มาจ่ายไม่สุด คือมันนั่งต้องสุดกว่านี้ ขอแคปลงกลุ่มหน่อยแล้วกันนะอยากขิงอะ bet 6 บาท คือการพนันทุกคนมันมีทั้งได้และมีทั้งเสียนะวันไหนที่ผม เล่นได้ก็เล่นได้วันไหนที่ผมเล่นเสียผมก็เล่นเสียนะ มันก็มีความร้อนเป็นธรรมดานะครับร้อนเนี่ยแต่ไม่ใช่มาด่าผมดิ ผมทำอะไรผิดอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ต้องแคปก่อน โอ้นานๆนานๆจะ bet 6 บาทแตก12,000ปกติเอ้ยมันเคยมี bet 6 บาทนะแตก ประมาณ 15,000เอ้ยไม่ใช่ bet 6 บาทแตก 50,000 กว่าหรือ 60,000นี่แหละ ตึงเปี้ยตึงเปรี้ย
เซ็ตยอสูตรต่อสูตรห่อแอนตีมอสห่อเชลเล่เปิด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 ปองแป้งเปิดปอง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 เชล